สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้มีพอดีมีคำถามนะครับคำถามนี้น่าสนใจเลยนะครับนะนั่นก็คือว่าแบตเตอรี่เนี่ยนะครับแบตเตอรี่เจ้าสว่านไฟฟ้าเนี่ยนะครับนะเดิมรางถ่านมันมีแค่สามเอ้ยรางถ่านมันมีห้าแต่ว่าของเดิมใส่สามแล้วสามารถใส่ห้าได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับนะไม่ได้เพราะอะไรปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสว่านอันเล็กนะครับมันจะมีสามก้อน สามก้อนก็ประมาณสิบกว่าโวลต์ นะครับสิบกว่าโวลต์นะเนื่องจากว่าก้อนหนึ่งจะมี สามจุดเจ็ด โวลต์ นะถ้าเป็นเอ่อ LiPo โฟ นั้นก็จะมีประมาณสัก สามจุดสอง นะแต่ตัวนั้นจะได้กระแสเยอะ ตัวนี้จะได้กระแสน้อยกว่านะครับไอ้กระแสที่เขียนเนี่ยอย่าไปเชื่อ <laughs> โมทั้งนั้นครับ <laughs> นะส่วนใหญ่แล้วจะโมนะครับนะเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับอันนี้นะครับเช่นอันนี้นะเขียนไว้ว่ายี่สิบห้าโวลต์ แต่ข้างในนะครับมีถ่านแค่สี่ก้อน นะสี่ก้อนเนี่ย ต่ออนุกรมกัน ต่ออนุกรมก็คือเอาก้อนหนึ่งมาบวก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 กัน จะได้ประมาณสักสิบสี่โวลต์กว่าๆเอง นะครับแต่นี่เขียนมายี่สิบห้า นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเชื่ออย่างนี้แหละครับนะอย่าไปเชื่อแล้วก็กระแสนะครับ สองจุดสี่ แอมป์ฮาว นะครับแต่พอมาดูในแบตนะครับนะ หนึ่งพันสามร้อย นะครับมิลลิ <laughs> มิลลิแอมป์ฮาวนะครับหรือ หนึ่งจุดสาม แอมป์เองนะก็น้อยนิด ไม่ตรงสเปคไม่ตรงนะครับพูดง่ายๆแต่ว่าเราสามารถอัพให้ตรงได้อัพให้อัพให้มันใช้งานได้นานขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมีให้เลือกนะครับแต่ว่าต้องเลือกเลือกเจ้าหน่อยบางเจ้าก็เขียนไว้ไม่ตรงเช่นตัวอย่างอันนี้นะครับไม่ตรง นะเขียนไว้ได้ยังไงต้อง เก้าพัน เก้าพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ฮาว นะหรือเก้าแอมป์เป็นไปได้ครับคนแค่นี้ นะเป็นไปไม่ได้ครับ นะโมทั้งนั้น นะสรุปก็คือว่านะครับนะถ้าจะเพิ่มแบตนะครับเราเพิ่มเราเพิ่มไม่ได้นะครับเพิ่มต่ออนุกรมเนี่ยไม่ได้เนื่องจากว่าแรงดันมันสูงเกินเกินกว่ามอเตอร์จะรับได้และอาจจะทำให้มอเตอร์ไหม้ได้ นะครับถ้าจะต่อเพิ่มนะครับเพิ่มเป็นขนานนะขนานก็ต้องเพิ่มสามก้อนเลย นะครับเพิ่มขนานต่อขนานกันนะครับนะก็คือบวกเข้าบวกลบเข้าลบบวกเข้าบวกลบเข้าลบบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับถึงจะทำได้นะฮะนะอันนั้นมีประโยชน์อะไรมีประโยชน์คือสามารถเพิ่มระยะเวลาการใช้ได้นานขึ้น นะครับแต่ไม่ได้เพิ่มความแรงนะครับนะไม่ได้เพิ่มความเร็วความแรงนะแต่เพิ่มระยะเวลาการใช้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ